เป็นอะไร
เมื่อคืนนะดีข้างบ้านจัดปาร์ตี้เสียงดังฉันไม่ได้นอนถึงเช้าเลย
แล้วเธอล่ะ เป็นอะไร
ก็รถบรรทุกขนดินนะสิทำดินตกหน้าบ้านฉันทุกวันเลยอะ
ฉันน่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะที่จะจัดปาร์ตี้อะแต่แบบถึงเช้าอะไม่มีความเกรงอกเกรงใจเลยจะเดินไปต่อว่านะก็กลัวมาทำร้ายฉันน่ะคือเราอยู่บ้านเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยอะเธอ
ของเธอยังดีนะก็รถบรรทุกขนดินอีกแล้วมันวิ่งผ่านหน้าบ้านฉันทุกวันเลยอะเท่านี้ยังไม่พอนะทั้งบ้านทั้งรถฉันอะเลอะไปหมดเลยอะฉันอะต้องทำความสะอาดทุกวันเลย
เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่ต้องหนักอกหนักใจไป ฉันมีหนทางช่วยเธอทั้งสองคน ศูนย์ดำรงธรรมช่วยได้
ศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงธรรมของเทศบาลนครระยองเป็นศูนย์ที่ เราจะดูแลความทุกข์สุขของประชาชนในเขตเทศบาลเนี่ยเราจะรับเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของได้รับความเดือดร้อนต่างๆหรือว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรม จากการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่หรือว่าได้รับความเดือดร้อนจากสาเหตุต่างๆเนี่ย เราเมื่อได้รับเรื่องแล้วเนี่ยเราก็เป็นช่องทางที่เทศบาลจะได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งเราก็จะได้นำไปสู่การแก้ปัญหาได้ถูกต้อง ตามความต้องการหรือตามที่ประชาชนเขาได้รับความเดือดร้อน ต้องบอกว่างานของเทศบาลเนี่ยมันแทบทุกเรื่องที่เราต้องเข้าไปดูแล ประชาชนอย่างใกล้ชิดนะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ ในเรื่องของตั้งแต่ปลายเท้ายันกระทั่งถึงเส้นผมในความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่า เมื่อชาวบ้านมีความเดือดร้อนในเรื่องของความเป็นอยู่ ต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้รับความสะดวกสบาย จากการบริการของเจ้าหน้าที่ ที่มาติดต่อกับทางเทศบาลแล้วเนี่ย เขาก็สามารถที่จะมาชี้แนะ หรือมาร้องเรียน หรือนำความมาสู่ที่ก็ได้ความเดือดร้อนนะ นำเรื่องมาสู่เทศบาลได้ ซึ่งเมื่อเทศบาลได้รับเรื่องแล้วเนี่ยเราก็จะ ดำเนินการเข้าไปแก้ปัญหาโดยรวดเร็วนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นศูนย์ดำรงธรรมเราก็ต้องบริการโดยฉับพลันโดยรวดเร็วอยู่แล้วเพื่อจะได้ สนองตอบต่อความต้องการของชาวบ้านหรือของพี่น้อง ได้ให้ได้ความรวดเร็ว แล้วก็กระจัดความทุกข์ที่เขาได้รับเนี่ยให้มันหมดไป การร้องเรียนหรือการแจ้งนำความมาสู่เทศบาลเนี่ยเรากำหนดไว้ที่เห็นง่ายๆก็มีอยู่3ช่องทางก็คือ 1. ชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย ก็มาเขียนคำร้อง นำคำร้องถึงเทศบาลได้มีอยู่แล้วเนี่ยไว้บริการท่านอยู่แล้วนะ มาเขียนคำร้องแจ้งในเรื่องคำร้องว่าได้รับความเดือดร้อนอะไรแล้วก็ นำมาสู่เทศบาลได้เลย เราก็จะพิจารณาโดยความรวดเร็วให้หรือช่องทางที่2เนี่ยจะเป็นจดหมาย ทิ้งมาเป็นข้อความต่างๆที่ เป็นจดหมายส่งมายังเทศบาลนะครับ เล่าถึงความเดือดร้อนเล่าถึงความทุกข์ที่เขาได้รับที่เขามีอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ส่งมายังเทศบาล ส่วนช่องทางที่3เนี่ยก็คือทางเว็บไซต์ของเทศบาลที่มีอยู่ นะครับ เรามาทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราก็จะนำพาข้อความหรือนำข้อความ ที่ชาวบ้านที่พ่อแม่พี่น้อง ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย มาแก้ปัญหาให้นะครับ ก็มีอยู่3ช่องทางอย่างที่ผมได้บอกได้เรียนไว้นี่แหละ เบอร์ที่ติดต่อโดยตรงเนี่ยก็คือเบอร์ของเทศบาลที่เราจะใช้กันประจำอยู่ก็เบอร์038นะครับ620แล้วก็13ตัว038 620 11แล้วก็1นะครับ ก็โทรได้ตลอดเวลา วันเสาร์วันอาทิตย์ก็โทรได้เท่า ท่านมีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องที่จะต้องการขอรับความช่วยเหลือจากเทศบาลเนี่ยนะครับเราก็ยินดี ที่จะออกไปบริการให้ ยกเว้นแต่ว่าท่านโทรมาแล้วเนี่ยนะครับเผอิญหน่วยงานของเราหน่วยงานที่จะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องขอความกรุณาว่าเราจะรับเรื่องไว้แล้ววันเปิดทำการเนี่ยเราก็จะไปดำเนินการให้โดยเร่งด่วน
ดีจังเลยเนาะ
อืมใช่
ก็นั่นนะสิ แล้วเธอทั้งสองคนมัวรออะไร ไม่ไปศูนย์ดำรงธรรมกันหรอ คิดอะไร รีบไปกันสิ
จริงด้วย
เอองั้นฉันสองคนขอตัวก่อนนะ
โอเค โชคดีนะเพื่อน
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย